เวลาถ้าเป็นงานก่อสร้างโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีงานไหนหรอกไม่มีงานเพิ่มงานลด ปกติมีงานเพิ่มและงานลดเสมอ
<chuckles> อา
เช่นแบบบางทีเราไปดูแล้วโอ๊ยไม่อยากได้แล้วผนังอันเนี้ยไม่ทำได้ไหมไม่ทำพื้นที่เท่าไรอะก็ลดราคา
ลดเออ
แต่ถ้าจะเพิ่มผนังตรงนี้เท่าไรอะเพิ่มราคาขอแบบแก้ตรงนี้หน่อยเพิ่มตรงนั้นหน่อยอันนี้หน่อยซึ่งคำถามคือมันอยู่ใน BOQ หรือเปล่า
อา
มันอยู่ในราคาหรือเปล่าถ้ามันไม่มีงานถ้ามันมีงานเพิ่มมันก็ต้องมีราคาที่เพิ่มแต่ถ้าเกิดเพิ่มเพิ่มปรับแก้ปรับแก้ตลอดแล้วแบบแล้วมันเป็น cost ที่มันมาบานกับผู้รับเหมาอะมันก็อาจจะเกิดการที่แบบเกิดการทิ้งงานได้เช่นเดียวกันอัน
อืมก็คือขอเปลี่ยนแบบวัสรายการวัสดุ
ใช
แล้วผู้รับเหมาอะก็รู้สึกว่าเออเปลี่ยนตรงเนี้ยเราคุมต้นทุนไม่ได้แล้วนะ
่ ใช
มันจะบานปลายคืออันนี้ก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานิดหนึ่งว่าเราอยากจะเพิ่มเราเคยดีลกันไว้3
่ อืม
ล้านคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าถ้าจะเพิ่มอะมันอาจจะต้องเพิ่ม30,000
อา
50,000 100,000 200,000 คุณอยากเพิ่มแต่ว่าได้ของเท่าเดิม
ใช่ ใช่
ไม่มีทางเป็นไปได้นะ
มันไม่มีทางเป็นไปได้
เออ
แต่ว่าถ้าเราลดผู้รับเหมาเองก็ต้องลดเช่นเดียวกันแต่
อา
in case ว่าถ้าผู้รับเหมาจะไม่ลดคือเขาซื้อของมาแล้ว แล้วเราจะเปลี่ยน
อื ม
สมมุติว่าเขาซื้อของมาไว้หมดแล้วเนี่ย
เนี่ยกองอยู่ในบ้านเฮียเลยเนี่ย
เนี่ยอันนี้เลย เนี่ยเออแล้วแบบว่าพี่จะเปลี่ยน
<chuckles>
ถ้าพี่จะเปลี่ยนอะพี่ต้องจ่ายเพิ่มนะ แล้วของอะพี่เอาไปเลย อันเนี้ยโอเคแฟร์